ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ทุกท่าน วันนี้จะได้พูดถึงอุดมมงคลในพระพุทธศาสนา ต่อ จากคราวที่ผ่านมา ซึ่งในวันนี้จะได้พูดถึง อุดมมงคล ในพุทธศาสนาข้อที่10ได้แก่ การพูดวาจาสุภาษิต วาจาสุภาษิตคือวาจาแบบไหน ต้องเข้าใจ เพราะคำว่าสุภาษิตในที่นี้ไม่ได้หมายความว่ากล่าวไว้เป็นคำคม เป็นคำสอนใจ เป็นภาษิต แต่คำว่าวาจาสุภาษิตในที่นี้ท่านหมายถึง คำพูดที่พูดดีแล้ว คำพูดที่พูดดีแล้วท่านเรียกแปลตรงๆว่า วาจาสุภาษิต หมายถึงการพูดวจีสุจริต ไม่มีโทษ ไม่ถูกท่านผู้รู้ติเตียน วจีสุจริต ก็คือการประพฤติทางกาย ก็คือการประพฤติทางวาจา ที่สุจริต สี่ประการ ที่หนึ่ง การไม่พูดเท็จ สอง การไม่พูดคำหยาบ สามการไม่พูดส่อเสียด สี่การไม่พูดเพ้อเจ้อ ถ้าหากว่าผู้ใด งดเว้นจาก วจีทุจริตคือการประพฤติ ทางวาจาที่ไม่ชอบแล้ว มาประพฤติวาจาสุจริต ผู้นั้นชื่อว่า ประพฤติ ตามมงคลข้อนี้ คือจะมีความเจริญ ด้วย การประพฤติตามมงคลข้อที่10นี้ การพูด วาจาที่ทุจริต หรือวจีหรือที่เรียกว่าวจีทุจริตนั้น แม้แต่การพูด ล้อเล่นเพื่อสนุกเพื่อหัวเราะเฮฮาแต่มันไร้สาระ อันนี้ท่านว่าเป็นวจีทุจริตเหมือนกัน ถ้าถามว่าเป็นบาปเป็นบาปไหม คำตอบก็คือเป็นบาปเหมือนกันแต่บาปไม่มากแต่ก็บาปเหมือนกัน เพราะเหตุที่ว่ามันเป็น วจีทุจริต เพราะถ้าสุจริตก็จะไม่พูดวาจาที่เหลวไหลไร้สาระเพื่อหัวเราะเล่น เพราะฉะนั้นจำไว้ง่ายๆว่า วาจาสุภาษิตในขั้นแรกนี้ คือ วาจาที่ตรงกันข้ามกับวาจา กับวจีทุจริตนั่นเอง คือตรงกันข้ามกับการ พูดเท็จพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ ได้แก่การไม่พูดเท็จ ไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียด และไม่พูดเพ้อเจ้อ ลักษณะของวาจาสุภาษิต เราควรจะเข้าใจว่ามีลักษณะอย่างไร เพื่อเราจะได้พูดวาจาสุภาษิตได้ เป็นมงคล คือบางคนนะพูดที่ไหนรู้สึกเป็นมงคลทุกทีเลย ให้เงินได้ทองด้วย คนรักคนใคร่ด้วย ไม่มีเพศไม่มีพิษมีภัยด้วย แต่บางคนนะพูดครั้งไหนพูดเกลียดทุกที เสียเงินเสียทองด้วย หาเป็นบาปด้วย แล้วก็เป็นอัปมงคลด้วย เพราะฉะนั้นการพูดวาจาที่จะเป็นมงคลแก่ชีวิตนั้น เราจะต้องพูดวาจาที่เป็นสุภาษิต ลักษณะของวาจาสุภาษิตนั้นท่านได้กล่าวว่า วาจาที่เป็นวาจาสุภาษิตทางพระพุทธศาสนานั้น มีองค์ประกอบอยู่5 อย่าง ซึ่งถือว่าเป็นวาจาสุภาษิต ถ้าขาด องค์ประกอบองค์ใดองค์หนึ่งไป แม้วาจานั้นจะเป็นวจีสุจริต คือจะเป็น วจีสุจริต ก็ถือว่า หาเป็นวาจาสุภาษิตไม่ เช่น พูดความจริงเปิดเผยความลับทางราชการ ที่จะพูดจริงเหมือนกัน จะเปิดเผยความลับทางราชการ หรือพูดไม่ถูกกาลเทศะ ควรจะพูดที่นี้จะกลับไปพูดที่โน้น แม้คำพูด นั้นจะเป็นคำจริง ก็ไม่จัดเป็นวาจาสุภาษิตไปได้ เพราะมีโทษอยู่ และ ไม่ก่อให้เกิดคุณประโยชน์อันใด ฉะนั้น ชาวพุทธที่เข้าใจข้อนี้จะต้องเลือกพูด วาจาที่เป็นสุภาษิตเท่านั้น ลักษณะวาจาสุภาษิต ท่านกล่าวไว้ในคัมภีร์ว่า มีลักษณะ5ประการ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ ถ้าขาดก็ถือว่าไม่ใช่วาจาสุภาษิต คือหนึ่ง กาเลนะภาสิตา เป็นคำที่พูดถูกกาลเทศะ ในข้อที่หนึ่ง สองสัจจา ภาสิตา เป็นคำจริงเป็นสัจวาจา สามสั้นห้าวภาสิตา เป็นคำที่พูดสุภาพอ่อนหวาน สี่ อัตถจริยาภาสิตา เป็นคำที่มีประโยชน์ ห้า เมตตาจิตเตนะภาสิตา เป็นคำที่พูดด้วยเมตตาจิต คำว่าภาสิตานั้นแปลว่าพูด ถ้าให้จำง่ายๆเป็นไทยๆนะเอาง่ายๆว่าลักษณะวาจาสุภาษิตต้องมีลักษณะ5ประการนะ คือหนึ่ง พูดถูกกาลเทศะ สองเป็นคำจริง สามเป็นคำอ่อนหวาน สี่มีประโยชน์ ห้าพูดออกมาด้วยเมตตา ทีนี้เราดูลักษณะของวาจาที่พูดถูกกาลเทศะนี่คือพูดยังไง ที่เรียกว่าพูดถูกกาลเทศะ คำพูดที่ถูกกาลเทศะนั้นหมายถึง พูดในเวลาที่ควรพูด ในสถานที่ที่ควรพูด คือพูดให้ถูกจังหวะนั่นเอง กาละนี่คือถูกกาล เทศะนี่คือพูดถูกสถานที่ เพราะคนเราแม้จะพูดด้วยเจตนาดี และคำพูดนั้นเป็นคำจริงทั้งเป็นคำสุภาพเรียบร้อย เป็นคำมีสาระประโยชน์ ก็ยังต้องรู้จักการที่ควรพูดอีกด้วย วาจานั้นจึงจะเป็นมงคล หากพูดไม่ถูกกาลเทศะแล้ว แม้องค์ประกอบอีก4ข้อ จะมีพร้อมก็ตาม ก็หาเป็นวาจาสุภาษิตไม่ เพราะไม่สำเร็จประโยชน์ และไม่ก่อให้เกิด และก่อให้เกิดโทษเสียด้วยซ้ำ เช่น สอนผู้อื่นในเวลาที่เขาไม่พร้อมจะฟัง เช่นสมมติว่าลูกหลานกำลังนอนหลับเราก็นั่งสอนอย่างนั้นนะ อย่างนี้พูดไม่ถูกกาลเทศะแล้ว หรือ อาจารย์ มาพูดในวันที่ไม่มีศิษย์เข้าอบรมเลย แต่นี้ก็แสดงว่าพูดไม่ถูกกาลเทศะแล้ว หรือพูดในสถานที่ที่เขาไม่อาจจะฟังได้ คนจอกแจจอแจเสียงหนวกหูเราก็ไปพูดเขาก็ฟังไม่รู้เรื่อง อันนี้เรียกวาจาไม่ใช่สุภาษิตเลย เพราะสิ่งแวดล้อมรบกวน หรือเปิดเผยความจริงในเวลาที่ยังไม่สมควรเป็นต้น ฉะนั้นคำพูดที่เป็นสุภาษิตจะต้องพูดให้ถูกกาลเทศะด้วย ไม่ใช่ว่า เป็นคำจริงและมีประโยชน์แล้วจะต้องพูดเสมอไป บางคนยังบอกว่า ก็จริงนี่นะก็อยากจะพูดนี่มันคำจริงมันถูกหลักแล้วนี่ นะมีประโยชน์ด้วย จริงด้วยมีประโยชน์ด้วยถ้าไม่ถูกกาลเทศะก็ไม่ควรพูด เพราะคำพูดบางเรื่องถ้ายังไม่ถึงเวลา ที่จะพูดเก็บไว้ไม่พูดก็ดีกว่า ไว้พูดในเวลาที่ควรพูดจึงจะเป็นมงคลได้ อันนี้เรื่องพูดวาจาที่ถูกกาลเทศะ ที่จัดเป็นมงคล สองเป็นสัจวาจาคือเป็นคำจริง วาจาสุภาษิตนั้นต้องเป็นคำจริง ลักษณะวาจาสุภาษิตข้อที่สองคือสัจวาจาที่แปลว่าวาจาสัตย์ หรือจริงคำจริง วาจาสัตย์นี้มีความหมายสองอย่าง หนึ่งเรื่องที่พูดนั้นเป็นเรื่องจริง สองเจตนาของผู้พูดก็พูดด้วยความจริงใจไม่ใช่แกล้งพูด คือเรื่องจริงด้วยแล้วก็พูดด้วยความจริงใจด้วย วาจาสัตย์นี้ตรงกันข้ามกับมุสาวาจา คือพูดเท็จ การพูดคำเท็จนั้นมีลักษณะอยู่7 วิธี7 วิธีในคำพูดเท็จนะไม่ใช่ มีลักษณะเดียวนะ เราเคยได้ยิน ว่าลักษณะของคำที่เป็นเท็จนั้นมี7 วิธียังไงคือหนึ่งพูดปด คือพูด โกหกชัดๆไม่รู้ว่ารู้ไม่เห็นว่าเห็น อย่างนี้ปด มันชัดๆเลย สองคนสาบาน คือกลบความจริงเสียด้วยการพูดสาบาน นะ เช่น พูดบอกว่าถ้าไม่จริงเนี่ยขอให้ ฟ้าผ่าอย่างนี้สมมุตินะ อย่างนี้เป็นคนสาบานแล้ว สามทำเล่ห์ คืออวดอ้างคุณวิเศษเกินความจริง สมมติว่าจะขายของราคาแค่นี้ก็ไม่ใช่วิเศษวิโสอะไรแต่พูดอวดอ้างให้คุณเกินคุณวิเศษไป หรือแม้แต่พระเครื่องก็เหมือนกัน ของอื่นก็เหมือนกัน สี่ มารยา คือหลอกคนอื่นด้วย อาการมารยา ด้วยการลักษณะใช้ มารยาหลอกลวงคนอื่นเขา เช่น ไม่ป่วยถามว่าป่วยไม่ง่อยถามว่าง่อย บางคนมือไม่กุดก็ทำมือกุดคือนั่งขอทานบ้างอะไรนี้ ห้าทำเล่ห์ คือพูดคลุมเครืออ้างเล่ห์ให้คนอื่นเข้าใจผิด คือไปอ้างเล่ห์เรื่องโน้นเรื่องนี้มาคลุมเครือ แต่จริงเรื่อง ไม่จริงแต่ไปอ้างเล่ห์เอาเรื่องจริงๆเรื่องอื่นมากลบไปเองก็นึกว่าเป็นเรื่องจริงไป จริงไปอ้างเล่ห์เอา หกเสริมความ คือความจริงมีน้อยแต่พูดเสริมความให้เกินความจริงไป มีจริงนิดเดียวนะ แต่พูดใส่โตไปเลย เช่นไฟไหม้ นะ เขาคำนวณแล้วออกมาว่าสัก2 ล้าน อันนี้พูดโอ้โหไฟไหม้เมื่อคืนนี้ หมดแล้วประมาณสัก100 ล้าน นี่คือ แกล้งพูดออกไป ข้อ7อำความ คือความจริงมีมากแต่พูดปกปิดเสีย พูดได้เหลือแต่น้อย เช่นลูกหนีพ่อแม่ไปเที่ยว ฮะ แล้วก็ไปบ้านเพื่อนด้วยแล้วก็ไปเที่ยว ในคลับอะไรเป็นต้นด้วย ฮะไปทำเรื่องเสียหายอย่างอื่นด้วย พอพ่อแม่ถามว่าไปไหนมา ไปบ้านเพื่อนมา คือ ของเยอะของไม่ดีเยอะแต่พูดบอกเป็นน้อย อย่างนี้เรียกว่าอำความ คำพูด ที่ไม่จริงทั้ง7วิธีนี้จัดเป็นวาจา ทุพภาษิตไม่ใช่สุภาษิต ทีนี้วาจาอ่อนหวาน เขาบอกว่าวาจาที่เป็นสุภาษิตได้นั้นต้องเป็นวาจาอ่อนหวาน คำอ่อนหวานนั้นคือคำสุภาพเกลี้ยงเกลาละมุนละไม ลาดเลียบน่าฟัง แต่คำพูด แต่คำสุภาพนี้เป็นคำที่อ่อนหวาน คือสุภาพด้วยอ่อนหวานด้วยนะ เป็นคำที่เรียกว่าวาจาสุภาษิตก็มี เป็นคำไม่ดีที่เรียกวาจาทุพภาษิตก็มี คือคำอ่อนหวานคำที่พูดสุภาพอ่อนหวานนะ บางทีเป็นสุภาษิตแต่บางทีไม่ใช่สุภาษิต พูดคำหวานหวานนี่แหละแต่ว่าบางทีไม่ใช่สุภาษิตหรอก คำเช่นไรที่เป็นคำสุภาพ คำสุภาพก็คือคำที่ตรงกันข้ามกับคำหยาบ หมายความว่า คำที่ไม่ใช่ หากคำที่ ไม่ใช่คำหยาบทั้งหมด เรียกว่า คำสุภาพ ตอนนี้เรากำลังเข้าใจเรื่องการพูดเรื่องวาจาอ่อนหวานนะ อ่อนหวานนี่คือวาจาสุภาพแต่วาจาสุภาพนั้น บางทีไม่ใช่สุภาษิตก็มีนะ บางทีเป็นสุภาษิตก็มี นะ เพื่อจะให้เข้าใจความหมายของวาจาสุภาษิตข้อนี้ชัด เราจะได้นำคำหยาบที่ชี้แจงมาไว้ เพราะตรงกันข้ามกับคำสุภาพ คำหยาบนั้นมีอยู่6 ชนิด นะถึงจะพูดอ่อนหวานแต่ถ้าหยาบแล้ว ก็เป็นวาจา ทุพภาษิตไปไม่ใช่สุภาษิตเป็นอัปมงคลไป คำหยาบคือคำอย่างไรคำหยาบคือคำมี6 วิธีดังต่อไปนี้ 1คำด่า คือพูดกดให้ต่ำลง เช่นเขาเป็นคน ว่าเขาเป็นสัตว์ เขาเป็นนายว่าเขาเป็นขี้ข้า อันนี้นี่พูดด่าพูดกด 2พูดประชด คือยกให้สูงขึ้นกว่าเดิมเช่นประชดว่า พ่อเทวดา แม่คุณหญิง นี่พูดประชดเขา มองดูว่าหวานดีนะแต่ว่าหวานประชดอย่างนี้ก็ไม่ใช่สุภาษิตนะ 3พูดกระทบ คือจะอยากจะว่าคนนี้แต่ใช่ไปพูดเรื่องโน้นให้พูดถูกว่าคิดเอาเอง เช่นจะว่าคน ร่างรูปร่างเตี้ย ก็พูดถึงไหกระเทียม เช่นเห็นคนเตี้ยเดินบอกโอ้ มีไหกระเทียมมาแล้ววันนี้ พูดถึงคนร่างผอม ก็ไปพูดถึงไม้เสียบผี หรือพูดถึง คนผอมน้อย ก็ไปพูดของลื่นลื่นเตียนเตียน หรือพูดถึงความร้อนหรือพูดดวงอาทิตย์ แต่เห็นคน ศีรษะล้านเดินมาบอกโอ้ยวันนี้ร้อนเหลือเกินพระอาทิตย์ขึ้นสองดวง อย่างนี้เป็นคำพูดไม่ใช่สุภาษิตนะ เพราะเป็นคำพูดกระทบ ผู้ถูกว่าเมื่อถูกว่าข้าวคิดขึ้นได้หรือเข้าใจแล้วรู้สึกเจ็บเจ็บคันคันก็เจ็บใจ สี่พูดแดกดัน บางทีเรียกว่าพูดกระแทก หรือพูดรวมกันว่ากระทบกระแทกแดกดัน คือพูดให้ผู้ฟัง ขวยใจหรือเจ็บใจ เช่นบอกให้ไปกินข้าวก็บอกว่า ยัดเสียซี่ หรือแบกหาเข้าไปซี่ อย่างนี้เรียกว่าพูดแดกดัน ห้าคำด่าและคำต่ำ คำต่ำคือคำระคายหู สุภาพชนไม่นิยมพูด เช่นคำว่ากูมึง อีไอ้ ทั้งนี้เอาความนิยมของสุภาพชนในสังคมนั้นๆเป็นเกณฑ์ หากคำเหล่านี้เป็นที่นิยม กันว่าเป็นคำสุภาพในยุคนั้นหรือในถิ่นนั้น เช่นกูในสมัยสุโขทัย หรือในชนบทบางแห่งถือว่าเป็นคำธรรมดา คำนี้ก็ไม่ใช่หยาบสำหรับสมัยนั้นหรือในถิ่นนั้น แต่มาในสมัยนี้คำว่ากู มึงกลายเป็นคำที่ต่ำ เช่นพูดว่า กูจะไปรู้ของมึงได้อย่างไรวะ คำเช่นนี้มักจะมีหางเสียงกระแทกด้วย นี่เรียกว่า คำต่ำ ต่อไปคำแช่ง คือแช่งชักหักกระดูก เรียกหามากินเรียกผีมาลง เช่นไอหาไอสิหาย ไอตายโหง ขอให้พระกาฬมาหักคอ แช่ในฟ้าผ่า หรือแช่ในล้มตาย อย่างนี้เรียกว่าคำแช่ง ผู้พูดคำสุภาพอ่อนหวานย่อมเว้นคำหยาบเหล่านี้คำเหล่านี้แม้จะพูดด้วยความนุ่มนวล แต่ถ้าพูดเสียดสีเสียดแทงใจผู้ฟัง ก็จัดเป็นคำหยาบทั้งสิ้น แม้จะพูดนุ่มนวลแต่มันเสียดใจผู้ฟัง ก็ถือว่าเป็นวาจาทุพภาษิตไม่ใช่สุภาษิต ต่อไปคำมีประโยชน์ คำมีประโยชน์คือคำที่พูดแล้วให้ประโยชน์แก่ผู้ฟัง เช่นคำแนะนำคำสอนที่มีคติเตือนใจ ไม่ใช่คำพูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้ประโยชน์ คำมีประโยชน์แม้พูดไม่มากนิดหน่อยก็มีคุณค่ามากจึงจัดเป็นสุภาษิต อันคำพูดนั้นแม้จะเป็นคำจริงเป็นคำสุภาพ แต่ถ้าเป็นคำเหลวไหลไร้ประโยชน์แล้ว ก็ไม่จัดเป็นวาจาสุภาษิต แต่ถ้าเป็นคำที่มีประโยชน์แล้ว ย่อมมีคุณค่าถึงสามชั้น คำที่มีประโยชน์นะต้องมีคุณค่าถึงสามชั้น หนึ่งเป็นคำจริง เป็นคำควรเชื่อ สองเป็นคำจริงด้วยสุภาพด้วยควรเชื่อด้วย นี่ชั้นที่สอง ชั้นที่สามเป็นคำจริงด้วยสุภาพด้วยมีประโยชน์ด้วย เป็นคำที่ควรเชื่อฟังและควรบูชาด้วย มันดีถึงขั้นถึงสามชั้นทีเดียว คำพูดที่พูดด้วยเมตตาคือพูดอย่างไร คำพูดที่พูดด้วยเมตตานั้นก็คือคำที่พูดด้วยความหวังดีต่อผู้ฟัง เจตนาแสดงถึงเจตนาของผู้พูด เพราะ พูดคำที่ออกมาด้วยจิตที่เมตตา ย่อมแสดงถึงเจตนา ที่เป็นกุศลที่เรียกว่ากุศลเจตนา จัดเป็นคำดี ตรงกันข้ามกับวาจาทุพภาษิต แต่ที่พูดออกมาด้วยจิตใจที่เป็นอกุศล ขาดเมตตาซึ่งเป็นอกุศลเจตนาจัดเป็นกรรมชั่วฉะนั้น คำพูดที่พูดด้วยเมตตาจิตนี้จึงจัดเป็นวาจาสุภาษิต คำพูดที่มีลักษณะหรือประกอบด้วยองค์5ประการดังกล่าวมานี้จัดเป็นวาจาสุภาษิต ผู้ที่ได้รับประโยชน์จากมงคลข้อนี้ได้มากก็คือ พูดคำสุภาษิตให้เป็น และฟังคำสุภาษิตให้เป็น โดยฝึกทำให้เป็นขึ้นให้มีขึ้นอยู่ในตน ไม่ใช่คอยจะให้คนอื่นเสกให้สักให้ บางคนนี่ เอา น้ำล้างหน้ามาเสกให้คนอื่นรัก อันนี้ไม่ถูกต้องเราต้องฝึกให้มีขึ้นในตนเองให้เป็นประจำ จึงจะเป็นที่รักเป็นที่เคารพของคนอื่น บางคนเพื่อนเกลียดเพราะคำพูดแท้ๆบางคนก็ไม่อยากฟังพอข้ามาถึงไหนก็วงแตกทุกที แต่บางคนนั้น ไปที่ไหน เพื่อนให้ความเคารพแล้ว เพราะว่าไม่พูดวาจาที่เหลวไหลที่ไร้ประโยชน์ ไม่ว่าใครจะพูดวาจาสุภาษิตด้วยสำเนียงภาษาใดก็ตาม คือไม่ว่าจะเป็นสำเนียงของคนภาคเหนือ ภาคอีสานภาคกลาง หรือคำพูดในภาคใต้ก็ตาม คำพูดของเขาเป็นวาจาที่สูงควรแก่การสรรเสริญของวิญญูชน แต่ในทางตรงกันข้าม คำพูดวาจาทุพภาษิต ไม่ว่าจะพูดด้วยภาษาอะไรสำเนียงอย่างไร ก็ไม่จัดเป็นมงคลแก่ตนทั้งสิ้น ฉะนั้น การพูดวาจาสุภาษิต จึงเป็นอุดมมงคลข้อหนึ่งในพระพุทธศาสนา การพูดเรื่อง อุดมมงคล ข้อที่10ในพระพุทธศาสนาได้แก่ การพูดวาจาสุภาษิตในวันนี้ ก็เห็นว่าพอสมควรแล้ว จึงยุติลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญ จงมีแด่ผู้พูดวาจาสุภาษิตอันเป็นมงคล ทุกท่านเทอญ